Be strong.
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Amulet Warantorn วันนี้ช่องของเราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับพืชมงคลของชาวจีนชนิดหนึ่ง ที่มีการบันทึกในประวัติศาสตร์มาอย่างยาวนาน และยังมีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมไทยด้วยเช่นกัน และเรากำลังพูดถึงน้ำเต้านั่นเองครับ น้ำเต้าเป็นอีกหนึ่งพืชมงคลตามวัฒนธรรมจีนที่มีมาตั้งแต่โบราณ โดยมีลักษณะเป็นไม้เลื้อย และอยู่ในตระกูลเดียวกับฟักและฟักทอง น้ำเต้านั้นมีมากมายหลายชนิดเช่น น้ำเต้าขม น้ำเต้างาช้าง น้ำเต้าคอหงส์ และน้ำเต้าที่คนส่วนใหญ่นำมาเป็นเครื่องรางมงคลคือ น้ำเต้าทรงเซียน บางก็เชื่อว่าน้ำเต้าสามารถเก็บทรัพย์สิน เรียกทรัพย์ และเสริมความเป็นมงคลได้เป็นอย่างดี น้ำเต้าใช้เป็นภาชนะบรรจุน้ำทิพย์และสมุนไพร ฉะนั้นจึงทำให้มีความศรัทธาสืบต่อกันมา อีกทั้งยังช่วยรักษาสุขภาพ และบรรเทาอาการเจ็บป่วยได้ ยิ่งไปกว่านั้นในหลักของฮวงจุ้ยยังเชื่อว่าน้ำเต้าสามารถดูดพลังที่ดีเข้าไปเก็บไว้ เพราะมีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตนและไม่เหมือนใคร ด้วยความที่มีลักษณะคล้ายกับเลขแปด จะหมายถึงการได้รับแบบไม่มีที่สิ้นสุด หรือการได้รับเงินทองแบบไม่รู้จบ ถ้าหากว่าเก็บน้ำเต้าไว้ที่บ้าน จะทำให้บ้านมีความสุข รวมถึงสามารถดูดพลังที่ไม่ดีเข้าไป จนช่วยให้คนในบ้านปลอดภัยจากอันตรายได้เช่นกัน และถ้าหากว่าแขวนน้ำเต้าไว้ที่ร้านค้าบริษัท จะสามารถช่วยเสริมดวงด้านการเงิน ความมั่นคง และโชคลาภให้กับเราได้ด้วยครับ หลักการแขวนน้ำเต้าคือ ให้แขวนไว้ที่บริเวณหน้าบ้านหรือกำแพงบ้าน นอกจากนั้นหลายคนนิยมแขวนไว้ที่ห้องคนป่วย เพื่อช่วยในการบรรเทาอาการบาดเจ็บ อีกทั้งยังนิยมแขวนไว้ที่หัวเตียงของคู่สามีภรรยาที่ไม่ค่อยลงรอยกัน ก็จะช่วยสานความสัมพันธ์ให้ดีขึ้นได้อีกด้วยครับ สำหรับใครที่สนใจอยากจะสั่งซื้อน้ำเต้าของร้านวรันธรเรา ท่านนั้นสามารถที่จะคลิกเข้าไปยังลิงก์ใต้คลิป เพื่ออ่านรายละเอียดเพิ่มเติมและดูรูปภาพได้ หรือถ้าหากว่าท่านต้องการที่จะเข้าสู่เว็บไซต์และพูดคุยกับเราโดยตรง ก็สามารถที่จะติดต่อมายังช่องทางที่ขึ้นอยู่ณขณะนี้ได้เลยครับ และก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ และสั่นกระดิ่ง เพื่อไม่ให้เป็นการพลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ